มหกรรมแฟนบอลตัวจริงกับงานฟุตบอลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี Supersports Football Fan Fest สองพันยี่สิบสี่ Supersports จัดงานมหกรรมแฟนบอลตัวจริงกับงานฟุตบอลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีที่คอบอลห้ามพลาด Supersports Football Fan Fest สองพันยี่สิบสี่ Supersports Supersport ในเครือเซ็นทรัลรีเทลแหล่งรวมสินค้าและแบรนด์กีฬาอันดับหนึ่งของไทยตอบโจทย์ทุกความต้องการด้านกีฬาจัดงานฟุตบอลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีเพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำในฐานะแหล่งรวมสินค้าและอุปกรณ์กีฬาฟุตบอลที่ครบครันตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนรักฟุตบอลมากที่สุดในประเทศ และย้ำความเป็นความเป็นหนึ่งในฐานะ The One for Football จัดงาน Supersports Football Fan Fest สองพันยี่สิบสี่ เพื่อต้อนรับเทศกาลฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ พร้อมเปิดประสบการณ์สุดพิเศษไปกับบรรดาของสะสมสุด Exclusive หาชมได้ยาก ที่ใช้ในการแข่งขันจริงจากนักฟุตบอลระดับโลก ที่มาพร้อมแขกรับเชิญตัวจริงในวงการฟุตบอลมาพูดคุยอย่างใกล้ชิด อาทินักฟุตบอลทีมชาติอย่างต้น นฤบดินทร์วีระเทพ ป้อมพันธ์ปกปกเกล้าปิง ทศวรรษที่มาพร้อมกับนักแสดงวัยรุ่นสุดฮอตที่หลงไหลในกีฬาฟุตบอลอย่างนนท์กรภัทรและเหล่ากูรูฟุตบอลอย่างโค้ชโอ๊ตณัฐพร นินาค เจ๊ดำ ตูดูบอลไทย ยักย้ายดอยแดง บาบู บีแหลมสิงห์ ต๊อบวาทิต และปาล์มพสิทธิ์ที่จะมาร่วมพูดคุยเจาะลึกเรื่องลูกหนัง และวิเคราะห์เกมในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ พร้อมกิจกรรมสุดพิเศษตลอดทั้งงานณลานซีหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาคุณวิยดาบูรณภากรผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสฝ่ายการตลาดบริษัท ซี อาร์ ซี Sport จำกัดในเครือเซ็นทรัลรีเทลได้เผยว่าในปีนี้ซุปเปอร์สปอร์ตต้องการส่งเสริมให้คนรักกีฬาเข้าถึงกีฬาได้ทุกประเภท จึงขอเป็นสื่อกลางในการพาทุกคน move ไปด้วยกันตาม Direction Brand Move You Move Sport ซึ่งกีฬาฟุตบอลยังคงเป็นหนึ่งกีฬาที่ครองใจใครหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นในฐานะผู้เล่นหรือผู้ชมก็ตามทางซุปเปอร์สปอร์ตจึงมีจัดกิจกรรมเพื่อสนับสนุนกีฬาฟุตบอลอย่างต่อเนื่อง และได้รับผลตอบรับที่ดีเสมอมาสำหรับปีนี้ยังไฮไลท์สำคัญที่แฟนบอลทั่วโลกรอคอย กับมหกรรมฟุตบอลฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะมาถึงซุปเปอร์สปอร์ตจึงถือโอกาสจัดมหกรรมสุดยิ่งใหญ่กว่าที่ผ่านมาเอาใจคอบอลในงาน Supersports Football Fan Fest สองพันยี่สิบสี่ โดยเราตั้งใจให้งานนี้เป็นมหกรรมที่รวมคนรักบอลหลากหลาย community มาร่วมสนุกกิจกรรมต่างๆด้วยกันไม่ว่าจะมาร่วมเชียร์ร่วมสัมผัสแชร์ประสบการณ์ใหม่ผ่านกิจกรรมที่ทางซุปเปอร์สปอร์ตจัดขึ้นที่เสริมทับด้วยกิจกรรมสุดพิเศษเปิดของสะสมสุด Exclusive หาชมได้ยาก โดยงานนี้จะเป็นที่แรกที่เดียวที่รวมของสะสมของหายากในวงการฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดที่ใช้ในการแข่งขันจริงจากนักฟุตบอลระดับโลกมาจัดนิทรรศการรวมของสุด rare สำหรับแฟนบอลให้เข้าชมและจุดเช็คอินถ่ายรูปที่ให้อารมณ์เหมือนทุกท่านอยู่สนามบอลจริงๆ พร้อมรับของที่ระลึกสุดพิเศษเฉพาะในงานจากทางซุปเปอร์สปอร์ต นอกจากนี้เรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ให้ทุกท่านร่วมเชียร์และหาผู้ชนะเลิศการแข่งขัน เอฟ ซี Mobile Regional Tournament Road to Euro สองพันยี่สิบสี่ ในรอบชิงชนะเลิศ เพื่อบินลัดฟ้าไปเกาะขอบสนามที่ประเทศเยอรมนีตอกย้ำความเป็นผู้นำทางด้านฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอีกด้วย กิจกรรมภายในงาน Supersports Football Fan Fest สองพันยี่สิบสี่ ยังบริเวณ Activity Booth ในงานจากทางสปอนเซอร์ที่ยกขบวนความสนุกเอาใจเหล่าสาวกครูหักนุงรวมถึงกิจกรรมจากทาง เอ Sport เอฟ ซี Mobile และพบปะกูรูศิลปินอินฟลูและนักเตะร่วมพูดคุยกันบนเวทีมากไปกว่านั้นยังมีนิทรรศการสุดพิเศษไปกับบรรดาของสะสมสุด Exclusive หาชมได้ยากที่ใช้ในการแข่งขันจริงจากนักฟุตบอลระดับโลกพร้อมพูดคุย เบื้องหลังที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อนจากเต สัตวัตดารานักสะสมของหายาก และมีอีกหนึ่งความพิเศษกับตำนานนักเตะระดับโลก ศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์ยูโร สองพัน เดวิด เทรเซเกต ที่จะมาร่วมพูดคุยในงานนี้อีกด้วย โดยมีสินค้าฟุตบอลราคาพิเศษสินค้าจากผู้สนับสนุนที่มาร่วมจัดโปรโมชั่นและของรางวัลมากมายภายในงานตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนายนไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ และเรียกได้ว่าครบวงจรที่คอบอลตัวจริงห้ามพลาด แฟนบอลติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวพร้อมโปรโมชั่นดีๆ ตลอดทั้งปีได้ที่ร่วมสัมผัสประสบการณ์ Move You Move Sport ได้ที่ร้านค้าซุปเปอร์สปอร์ต เก้าสิบสอง สาขาทั่วประเทศ หรือติดตามทุกก้าวของซุปเปอร์สปอร์ตได้ที่ Facebook Supersports